เห็นไหมครับพี่น้องว่าเราต้องแสวงหาด้วยเหตุนี้ทำไมเราต้องมาศึกษาพระคัมภีร์มาเรียนละวีเพื่อที่เราทำไมครับเข้าใจ ถ้าไม่มีใครอธิบายจะเข้าใจได้อย่างไรแปลว่าต้องการคนอธิบาย แต่พี่น้องต้องระวังบางทีเราจะพึ่ง เอ ไอ มากเกินไป ไม่ง้อ ไม่ชอบผู้สอนไม่ชอบผู้อธิบายหาคำตอบด้วยตัวเองก็ไม่ได้ผิดอะไรแต่ขอให้แน่ใจว่าสิ่งที่เราได้มานั้นมันจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่านะครับเพราะว่าพระคำของพระเจ้า work ที่สุดก็คือผ่านทางคนไม่ได้ผ่านทางเครื่องมือ เพราะอะไรครับเพราะคนมีประสบการณ์กับพระเจ้าเมื่อสอนพระคำพระเจ้าเมื่ออธิบายพระคำของพระเจ้า คำพยานชีวิตจะเป็นสิ่งที่สำคัญ ประการต่อมาผมอยากจะเชิญผู้ร่วมเทศในวันนี้กับผมนะครับขอเชิญนักเทศอีกเจ็ดคนขึ้นบนเวทีเลยครับนะ มาที่นี่เลยครับไม่ต้องนั่งนะครับนะ ต้องการคนหนึ่งที่กล้าหาญที่สุดและที่เหลือจะตามมาครับ ตบมือให้หน่อย